เดือน 12 บุญทอดกฐิน นี่คือฮีต 12 นะเกิดมาก็เจอฮีต 12 เป็นคนอีสานเกิดในพื้นที่อีสานนะ ตั้งแต่จำความได้ก็ เจอบุญพระเวทเจอบุญกฐิน เจอบุญเข้าพรรษาออกพรรษา
ยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มไหม ยิ้มไหมเด้อยิ้มไปเด้อ
อันนี้เป็นฮีตเป็นจารีตเป็นประเพณีที่เราปฏิบัติกันมาประจำท้องถิ่น แต่ว่า บุญคูณลานเนี่ยบางทีเราก็ประยุกต์นะประยุกต์ไปเป็น บุญเขาจีเนาะ
เอายิ้มไปเด้อ
มีการ ทำบุญเขาเปลือกเขายังนี่เขาก็ประยุกต์ลงไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ปฏิบัติกันมา ครบทั้ง 12 เดือนนะ โอ้บุญหลายดีคนอีสานเราเนาะ <laughs> วันนี้เรามาที่บ้านกำนัน
แจกเลยก็ดี นางแจกก็ดี
เรามีกำนันสมจิตคนเดียวกันมีท่านนายกสุทนคนเดียวกัน พี่น้องชาวตำบลหนองหลวงทั้ง8หมู่บ้าน หักกันแพ่งกันผู้ใดดีก็ซอยกันกันกันสู้
ส้มตำส้มตำ
ผู้ใดบ่ดีก็ซอยกันบอกกันเตือนเด้อ นะ นี่คือความสามัคคีและก็ความดีแล้วต้องขอบคุณทางแอดมินเพจโนนารายณ์ทันข่าว โดยอาจารย์เฉลียวพาทีอบต.เฉลียวพาที ข่าวออกอากาศ ออนแอร์ แล้วก็สื่อสารไปทั่วโลกทั่วประเทศนะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็จะรู้ว่าวันนี้
นี่ ของแซ่บมีของแซ่บ
พี่น้องชาวตำบลหนองหลวงทั้ง8หมู่บ้านได้มาทำบุญสังฆทาน ที่วัดบ้านหนองหลวง มี แฟนเพจติดตามข่าวของ อาจารย์เฉลียวพาที อาจารย์เฉลียวเราเนี่ยหลายหมื่นนะ
สวัสดีครับ
หลายหมื่น ได้ลงข่าวออกข่าวเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมอัน
นี่กระเพาะปลา
เป็นความดีงามของส่วนรวมอันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุการด้วย วันนี้ก็ทำสกู๊ปนะเห็น อาจารย์เฉลียวอาจารย์เฉลียวเราได้ถือกล้องเดินไปเดินมาเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเก็บโมทนาบุญกับเจ้าของโรงทาน ทั้ง 28 โรงทานโอ้ ทำไมปกติ ท่านกำนันนะท่านผู้ใหญ่ท่านอบตก็ช่วย
นี่น้ำหวานครับ
ผู้ใหญ่บ้านของฝ่ายปกครองท้องที่ช่วยกันนะก็ถือว่า บ้านกำนันเนาะมีอะไรที่จะช่วยท่านกำนันเราต้องช่วยกันเพราะเราเป็นลูกน้องกำนัน นะวันนี้ก็เห็นบรรยากาศที่งดงามมาก
มีลูกชิ้น
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของโรงทาน
มีขนม
เมื่องานโรงทานที่ผ่านมานี่มีนักสังเกตการณ์ เขาไปสำรวจนะ ก็ไปสำรวจแต่ละโรงทานที่จัดมาบริการพี่น้องในแต่ละงานเนี่ยของตำบลหนองหลวงของเรา เขาบอกว่าแต่ละโรงทานเนี่ยใช้งบประมาณเป็นหมื่นนะ เพราะฉะนั้น 28 โรงทานนี่ก็คาดว่า เงินหมุนเวียนอยู่ในบุญสังฆทาน